ก็โบราณใช่ไหมครับ
โบราณจ้ะ
โบราณ
ร้านเราเอง
เออ
อันนี้คุณพ่อที่พัดพรากจากกันไป
พามากินกาแฟไกลมากเทียนทะเล
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอนุสาวรีย์ค่ะ
วิชัยนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ กินกาแฟเทียนทะเล
ดินแดงเหรอ ดินแดงเหรอ
อ่ะฮะ
แต่ก่อนผมก็อยู่ลาดพร้าวผม
จริงเหรอคะเอาคน
อยู่แยกแล้ว
แล้วอยู่แถวนู้นมันขายไม่ดีเหรอ ขายดีสิ
ไม่ไม่ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนไม่ได้ขายของ
อ๋อ
ก่อนทำงานอยู่โน่น ทำงานอยู่สีลมแต่ว่าพักอยู่ลาดพร้าว
อืม
เมื่อก่อนเป็นพนักงานบริษัทใช่ไหม ทีนี้ออกมาทำธุรกิจตัวเองดีกว่าเสรีมากกว่า
มีแฟรนไชส์ไหมเนี่ย ขายแฟรนไชส์ไหม
ฮะ
ขายแฟรนไชส์ไหม
ไม่มี
จริงเหรอ
ครับ
อันนี้นะนะไปซื้อสูตรเข้ามาหรือว่า
มันก็
เพียนพักรับจำเอา
เออยังไงก็น้องขาย
อ๋อ
ก็จำกันเอา น้องชายขาย
แล้วหนูมาเรียนด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้
คิด
เอาละเอาละ
ค่าสูตรไหม
ไม่คิด
หาทางแล้ว
ฮะ
ไม่คิดไม่คิด
เออเดี๋ยวขายไปด้วยสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะน่าจะจำได้
ได้ ลองทุกอย่างนะลองใส่เยอะๆอร่อยหมดแหละ
<laughs>
จริงๆมีเป้าหมายนะ แต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ <chuckles> ความคิดเปลี่ยนเป้าหมายก็เปลี่ยนตาม <chuckles> ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะคะ